ปรัชญาใช้ชีวิตในการทำงานของผมนะครับก็จะเป็นเรื่องของรักในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดนะครับมันก็จะได้ผลงานออกมาที่ดีที่สุดนะครับจริงๆอาชีพทั้งนักเทคนิคการแพทย์เนี่ยนะครับต้องขอเกริ่นก่อนย้อนกันไปว่าการที่ผมเลือกอาชีพนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนได้มากพอๆกับแพทย์นะครับเพียงแต่เราอยู่เบื้องหลังแค่นั้นเองนะครับซึ่งเมื่อย้อนไปเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทคนิคการแพทย์ไม่มีใครรู้จักเลยเพราะจะคิดแค่ว่าแพทย์เท่านั้นนะครับที่เป็นคนดูแลเกี่ยวกับทางห้องปฏิบัติการทั้งหมดแต่โดยความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับเมื่อเปลี่ยนมาในยุคที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่ปี สองพันเก้า ตอนนั้นเทคนิคการแพทย์ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นรวมถึงพวกอุบัติใหม่อุบัติซ้ำและมีบทบาทมากขึ้นตอนที่มีโควิดระบาดคนเริ่มรู้จักเทคนิคการแพทย์มากขึ้นเพราะว่าต้องมีการไปการสวอปตัวเชื้อจากโพรงจมูกอันนี้ต้องใช้เทคนิคการแพทย์ซึ่งมีความชำนาญตรงจุดนั้นนะครับรวมถึงผลการห้องปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยเทคนิคการแพทย์จะเป็นคนดูแลทั้งหมดซึ่งข้อกฎหมายได้กำหนดเอาไว้ตรงส่วนนั้นนะครับสำหรับอาชีพเทคนิคการแพทย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ขอให้กำลังใจน้องๆนะครับว่าไม่ต้องเสียใจนะครับว่าถึงเราจะอยู่เบื้องหลังแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ ผลงานนะครับของผมก็จะแบ่งเป็นบริการทางการแพทย์นะครับก็คือพวกการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั่วๆไปซึ่งตรงนี้ผมทำมานานมากพอสมควรนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับซึ่งผมศึกษามาทางด้านไวรัสก็จะรู้ว่าในอนาคตเนี่ยไวรัสมันจะต้องมีเป็นโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เลยต้องมีการวางแนวทางการตรวจวินิจฉัยนะครับเพื่อจะทำให้สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์นะครับโดยเฉพาะพวกพวกแพทย์ที่เป็นโรคติดเชื้อทั้งหลายแหละนะครับเขาก็จะมีปัญหาในการตรวจวินิจฉัยว่าเมื่อตรวจได้แล้วเนี่ยเขามาขอคำปรึกษานะครับว่าจะตรวจยังไงอาจารย์ทำไมถึงจะต้องให้ได้เชื้อนี้เราจะรู้ได้ไงว่าได้เชื้อนี้หรือว่าได้ผลไปแล้วเราจะมีกระบวนการในการแปลผลยังไงว่าผลของเรามันน่าเชื่อถือและเป็นเชื้อนี้จริงๆซึ่งอันนั้นเราก็ให้ความรู้กับแพทย์ไปนะฮะทำให้แพทย์เนี่ยสามารถจะรู้เรื่องผลทางห้องปฏิบัติการและสามารถนำไปเผยแพร่ต่อไปได้นะครับส่วนในงานบริการวิชาการเนี่ยผมก็ใช้ความรู้ที่ผมเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับทางด้านอนุชีววิทยาเนี่ยไปช่วยเผยแพร่กับสังคมภายนอกนะครับเพราะว่าสังคมภายนอกในช่วงโควิดนะมันต้องมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่ใช้เทคโนโลยีของอนุชีววิทยาซึ่งตอนนั้นนะคนข้างนอกไม่ค่อยรู้เทคโนโลยีนี้เท่าไหร่นะครับเราก็ต้องการให้ห้องปฏิบัติการเนี่ยมีคุณภาพเป็นมาตรฐานผมก็ได้ถูกเชิญจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กับสำนักมาตรฐานของห้องปฏิบัติการนะครับให้เข้าไปเป็นวิทยากรในการบรรยายนะครับรวมถึงเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ร่างไกด์ไลน์ระดับประเทศนะครับในการที่จะทำให้มาตรฐานการตรวจโควิดประเทศไทยสามารถที่จะตรวจได้นะครับ โควิดมันจะแบ่งเป็นช่วงๆของมันในช่วงแรกที่มีระบาดกว้างแล้วก็เซตชุดน้ำยาตรงนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าในช่วงที่มันท้ายๆของการระบาดแล้วนะครับฉะนั้นการตรวจวินิจฉัยมันค่อนข้างยากเพราะว่าตอนที่มันไกลๆแล้วเนี่ยมันจะมีโรคอื่นเข้ามาด้วยลักษณะอาการที่คล้ายคลึงกันแล้วก็ต้องการชุดตรวจที่มันมีความไวค่อนข้างเยอะนะครับทางโรงพยาบาลศิริราชก็มอบหมายให้ผมเนี่ย set test ตรงนี้ขึ้นมานะครับหา test ตรงนี้ขึ้นมาเราก็เริ่มเริ่มมีการเอา test ที่สามารถตรวจได้ค่อนข้างไวเนี่ยมาใช้ในการสกรีนหรือในในการตรวจคัดกรองผู้ป่วยทางห้องฉุกเฉินต่างๆนะครับทำให้สามารถจะแยกผู้ป่วยที่ติดเชื้อออกจากไม่ติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนั้นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ สำหรับรางวัลที่ได้นะครับของรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลสาขาบริการนะครับผมก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าการศึกษาของผมนะครับผมจบมาทางด้านเทคนิคการแพทย์นะครับโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะทำงานทางห้องปฏิบัติการเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ผลงานที่ได้เนี่ยจะไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าแพทย์ได้นำผลทางห้องปฏิบัติการไปแปลผลก็รักษาคนไข้นะครับฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนกับการปิดทองหลังพระนั่นเองนะครับจะไม่มีใครเห็นข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่ามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้มองเห็นตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ได้มอบรางวัลตรงนี้ก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับ